ที่ค่ะวันนี้เราก็จะมาทำเป็นฤดู squishy tag นะคะ คือเพื่อนเราท้ามาในแชทนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลย ก็มีคำถามอยู่ 3 ข้อนะคะ ก็ถ้าตอบไม่ได้จะต้องคาบ squishy 10 วินะ คำถามข้อแรกนะคะ squishy ที่เหมาะกับฤดูร้อนนะคะ ก็จะเป็นนี่ผลไม้แบบเย็นๆนะคะ แล้วก็ไอศครีม เวลาร้อนจะได้กิน แล้วก็สดชื่น คำถามที่สองนะคะ squishy ที่เหมาะกับฤดูฝนเราไม่มีนะ เราก็จะข้ามอันนี้นะคะ10 วิ นี่นะคะข้ามกัน
ตามมาม่าได้มั้งล่ะ
มันไม่เปื้อนน้ำลาย คำถามสุดท้ายค่ะคำถามที่สามนะคะ squishy ที่เหมาะกับฤดูหนาว ก็เราจะเลือกเป็น นี่ขนมปังแล้วก็ซาลาเปานะคะ ก็เรามาดูกัน ที่กินแล้วแบบขนมปังร้อนๆอุ่นๆออกจากเตาอบใหม่ๆ แล้วก็แบบซาลาเปาอุ่นๆนะคะ นี่ แล้วก็พูนิมารุจัมโบ้เบเกอรี่นะคะ แล้วก็จะเป็นซาลาเปามันปู ก็มีเท่านี้นะคะ คลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้านล่างด้วยนะ